안녕하세요 คังโมยอน입니다 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรากลับมาพบกับน้ำฝนนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะ กรีดกรีดกรีดแกฉันนอนดึกนอนดื่นเพื่อลุคนี้ใครใครเป็นคนเอามาเผยแพร่คนแรก ยกมือขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นหมอนะคะ หมอคังโมยอนนะคะ แห่งซีรีส์เรื่อง Descendant of Sun นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่ฮิตมากแล้วก็ติดหนักมากนะคะ ช่วงนี้คือแบบทีแรกก็กะว่าจะไม่ดูไม่ไม่ไม่เพราะว่ารู้ว่าถ้าดูแล้วจะติดอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็ทนกระแสแบบเรียกร้องของแฟนๆไม่ไหวนะคะ ก็จัดกันไปค่ะกับลุคหมอคังนะคะ แนะนำว่าถ้าใครยังไม่ดูก็รีบไปดูก่อนนะคะ แล้วก็พกหมอนไว้ด้วยเพราะทุกวันนี้ก็กอดโทโรจิกหมอนนอนฟินกันอยู่ทุกวันนะคะ พูดแล้วก็อยากจะรีบดูมาซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ โอเค พูดเมาส์มอยนาน ซึ่งวันนี้ก็จะไม่พูดอะไรนอกจากหนังเรื่องนี้นะคะ อาจจะแบบบ้าบองานมโนเยอะแยะนิดนึงก็อย่าได้รำคาญกันนะคะ คนที่เป็นแฟนละครซีรีส์เรื่องนี้คิดว่าคงเข้าใจดาว โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปชมกันเลย
여보세요?
유시진 씨? 강모연입니다.
끝났어요, 수술?
네. 왔다 가셨다면서요?
의사한테 바람 맞긴 처음입니다.
급한 수술이 있어서요.
그, 약 안 먹으면 더 아픕니까? 입원하고 뭐 그럽니까?
내일 예약 몇 시가 좋아요?
그러지 말고 우리 지금 볼래요? 싫어요?
안 싫어요. 오세요.
아무 말 없이 내게서 커져만 가는 게 아무래도 이대로는 안 되겠어.
สำหรับลุควันนี้นะคะลุคหมอคังบอกเลยว่าเป็นลุคที่แต่งเหมือนไม่แต่งเบามากหน้าแบบกระจ่างใสซึ่งเอาจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบเขาเรียกอะไรธรรมชาติของหมอพยาบาลชอบ makeup เบาๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผิวดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวก็จะรู้กันดีว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิวดีอะไรมากนะคะ ก็รู้ตัวว่าจะต้องทำคลิปนี้นะก็กินอาหารเสริมเพื่อให้ผิวมันดูดีเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะตราดาน Nutroxsun by verena นะคะ ตัวนี้ดังมากที่พี่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็เขาจะเป็นอาหารเสริมในรูปแบบซองในหนึ่งกล่องก็มีสิบซอง ก็จะทานและช่วยในเรื่องของผิว ใครมีกระมีฝ้านะคะ ผิวแห้งหรือว่าอยากให้ผิวสดใสก็ทานตัวนี้ได้เลยนะ ก็ฉีกซองแบบนี้ เสร็จแล้วก็น้ำเต็มแก้ว แต่ว่าอันนี้จะผสมกับน้ำเย็นก็เลยใส่แค่นิดเดียวนะคะ ใครผิวแห้งผิวไม่สวยอยากให้ผิวสดใสนะคะ ก็ทานตัวนี้ได้ ส่วนประกอบหลักก็จะมีโรสแมรี่แล้วก็ citrus นะคะนำเข้าจากสเปนก็จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดกระจุดด่างดำใครไม่ชอบทาครีมกันแดดนี่ตัวนี้เลย แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์พันมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมได้เร็ว ก็อันนี้ที่กินมานี่โอเคเลยนะ ช่วยให้ผิวดีขึ้นจริงๆค่ะ รู้สึกแบบกระจ่างใสขึ้น ปกติถ้านอนดึกอ่ะมันจะแบบโทรมกว่านี้เยอะเลย แล้วก็ใครไม่ชอบทากันแดดตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไว้เติมพลังระหว่างคลิปนี้ ทานตอนเช้าตอนท้องว่างๆก็ได้นะ มันจะได้แบบว่าดูดซึมดี รสชาติอร่อยเหมือนน้ำพันธุ์น่ะอ๋อ อร่อยแต่หมดขวดแล้วเดี๋ยวนะเหลือไว้ก่อน <laughs> ไว้เผื่อคอแห้ง ก็อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ วัตสันบูธอะไรเงี้ยราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ เออ ก็ได้สิบซองก็ไม่แพงนะผมว่า ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะดูช่องทางออนไลน์นะคะ ใน Facebook ของ Verena นะ ก็ลองไปติดตามดูเพราะว่าในของผลิตภัณฑ์ของ Verena เขาก็มีหลายอย่างมาก
아, 되게 먹고 싶은가 봐요. 어?
방법이 없진 않죠.
โอเค ขั้นตอนต่อมาการจะเป็นหมอคังนั้น สิ่งที่สำคัญคือหน้าม้าค่ะ หน้าม้านะคะ ก็ <laughs> พีชีพตัดหน้าม้ากันเลยทีเดียว ผมก็จะมาปะปะบ่าแต่ว่าของฝนอาจจะแบบไว้ยาวกว่านั้นไม่กล้าตัดสั้นเยอะกลัวหน้าเด๋อโอเค เราจะมาเริ่มปฏิบัติการกันนะ แบ่งผมก่อนแล้วกัน ก็อาจจะเล็มปลายผมไปเลยจะได้ทรงใหม่ก็เอาออกสักสองนิ้วนะคะ ผมมันจะตรงๆใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆเล็มเล็มปลาย อันนี้ก็บอกไม่ค่อยถูกนะวิธีตัดผมเพราะว่าก็ตัดเองงงๆตลอด ตัดเฉียงขึ้นไป แล้วก็ทีนี้ผมมันจะแบบค่อนข้างยังตรงๆอยู่นะเราต้องค่อยๆแบบแงบแงบปลายทีละหน่อย แล้วก็สไลด์ผมด้วยตัวเองด้วยโอเคก็ได้ปลายผมแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลือหน้าม้า ขั้นตอนนี้ต้องตั้งใจนิดนึง ข้างหน้าเราจะเอาแค่นิดเดียวเนาะ แค่ตรงนี้ก่อน ตัดแล้วนะ โอ้ตัดมาแล้ว <laughs> ใกล้ใกล้ความจริงเข้าไปทุกที ก็มันจะตรงเดี่ยวๆแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็ค่อยมาเล็ม ก็สไลด์สไลด์ไปนิดนึงเพื่อให้มันไม่แบบ เดี่ยวมาก เราสไลด์ก็จับฟอยล์มา ใสๆไปให้มันแบบ บอกไม่ถูก คือแบบสไลด์ให้แบบเตี้ยไปหายาวสั้นไปหายาว ผมอาจจะฟูเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้สระผมนะคะ เหมือนนางเอกนางเอกก็ไม่ชอบสระผม โอเค ก็ได้ผมหมอคังแล้ว ดีใจทำสำเร็จ ก็ทาครีมบำรุงกันแดดนะคะ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ก็มาที่งาน cushion เป็นอะไรอื่นไปเลยไม่ได้นอกจาก Laneige bb cushion นะคะ เป็นตัว Pore Control อันนี้เป็นเบอร์สองหนึ่งนะ คือ cushion เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบหนึ่งนะ ใช้งานง่าย คือเอาอันเนี้ยมา tap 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 อะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เนื้อมันจะเบากว่ารองพื้นอ่ะข้างไหนผีข้างไหนคนเนี่ย คือสาวเกาหลีเขาก็จะแบบขาวๆอมชมพูนะ เพราะว่าอากาศบ้านเขาค่อนข้างที่จะหนาวตลอดปี แป๊บๆเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาว บ้านเรานี่ เอ ไอ อะร้อน ก็สำหรับ บี บี Laneige อันนี้นะคะ ที่ใช้มามันโอเคนะ คุมมันแล้วก็หน้าไม่เยิ้มด้วย บางเบาใส แต่งมันไม่แต่งโอเค จากนั้นตามด้วยแป้งฝุ่น Laura Mercier นะคะ ก็เป็นแป้งไม่มีสีบางเบา ดูแล้วก็ติดนะคุณผู้ชม คือ <laughs> แบบที่แรกกะว่าจะไม่ดูแล้วเพราะว่าดูแล้วเราก็จะนอนดึกอะไรเงี้ย แต่แบบพอมัน โดนเข้าไปตอนสองตอนนั่นแหละงอมแงม เอามาแพร่เชื้อ แล้วก็จะติดนิสัยแบบ เวลาช่วงที่มันแบบพีคๆก็จะรัวรัวรัว iPad แคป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 หน้าจอ ใน iPad นี่ไม่มีอะไรนอกจากผู้ชาย คือไม่ได้ save นะแคป กดแคปหน้าจอคือแบบ เป็นเอามากบางช็อตมันแบบมันน่าจิ้นน่าฟินอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะเป็นโรคจิตสักประมาณสักตอนที่แบบ ใกล้ๆจบอะจะเหลือทิ้งไว้อีกตอนสองตอนแล้วจะไม่ดูกลัวแบบ ดูแล้วพระเอกจะจากไปเป็นเอามาก มาต่อกันที่ งานคิ้ว งานคิ้วก็ใช้เป็น in two it นะคะ แบบหมุน ก็วาดไปตามรูปคิ้วเลย แต่ถ้าถามว่าทำไมพระเอกถึงชอบนางเอก ที่เขารักเนี่ย ทีแรกก็อาจจะแค่ชอบก่อนเพราะว่าสวย แต่แบบว่าหลังๆที่เริ่มรู้สึกว่ารักอะไรเงี้ยจะแบบเออจิตใจดีงามอะไรงี้ ช่วยเหลือคนป่วย เรื่องจริงนี่หล่อๆเก่งๆแบบนี้ไปหาได้ที่ไหนเนี่ย ก็คิ้วของหมอคังเขาจะค่อนข้างโค้งลงนะ จะไม่ได้แบบชี้ตรง ลากลงมาหน่อย ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว ใกล้จะได้เป็นเมียกัปตันแล้ว คิ้วนี่เขียนเขียนไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เอาหน้าม้ามาปิดก็ไม่เห็นอะไรละ ต่อมาก็เป็นงานตานะคะ บอกเลยว่าบางเบามากนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Miracle นะคะตาดาน อายไลเนอร์เซเลอร์มูนนะคะจะใช้อันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหัวเล็ก เพราะในซีรีส์นี่คือแบบเขาขีดนิดเดียวเอง เอาแบบเล็กที่สุดเลยนะ ขีดแค่สุดหางตาเราพอ ใช้แค่ปลายพู่กันนะสะกิดสะกิดไปทีละนิดหนักมือไม่ได้เลยมันจะเลยเลยแล้วมันจะแบบไม่ใช่หมอคังนะ แต่งมันไม่แต่งดีงามมาจากข้างในอะไรอย่างนี้งาน มัสคาร่านะคะดัดก่อน วันนี้ใช้เป็น Merrez'ca นะคะ Long Lash Fiber เพราะว่าเราต้องการความยาว ปัดซิกแซกขึ้นไปเนาะ วันนี้ก็จะไม่พูดอะไรนอกจากหนังทั้งเรื่องนะ <laughs> คือ คืออินทำด้วยความอินแล้วก็สนองนี้ตัวเองและแฟนเพจตัวเองนะก็เออจัดกันไปนะคะ กินน้ำแป๊บ ต่อมาที่งานงานแก้มนะคะเลือกใช้ อันนี้อะไรเนี่ย canmake อันนี้คือ <laughs> หมดแล้วหมดจริงจังคือต้องการความชมพูนิดเดียวกันก็เลยจะเอาแค่ขอบขอบเขานี่แหละนิดหน่อยพอมันใกล้หมดสีมันก็จะเหลือน้อยปัดได้แบบบางๆปัดไม่ปัดพอดีอะไรอย่างนี้สำหรับงานปากนี่ก็ต้องบำรุงให้มันแบบชุ่มชื้นนะไม่ตกร่องเพราะว่าเออเป็นนางเอกนะพระเอกพร้อมที่จะแบบ โผล่เข้ามาจุ๊บตลอดเวลาคือบางทีก็งงไม่ได้บอกรักฉันป้าแต่แบบ อยากทำอย่างอื่นมากกว่าแล้วก็โผล่เข้ามาคืออะไร ดาวตื่นเต้นก็ต้องเตรียมริมฝีปากให้พร้อมนะคะตาดานใช้นี่เลยค่ะ Puff guin Papaw Oinment balm มะละกออเนกประสงค์นะคะนี่ก็จะเป็นส่วนผสมจากออร์แกนิกนะคะธรรมชาตินำเข้าจากออสเตรเลียสามารถทาที่ตรงไหนก็ได้ที่มันแห้งนะข้อศอกเข่าริมฝีปากมืออะไรเงี้ยทาได้หมดเลยนะมันจะแบบช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะก็ทาเลย เราต้องเติมเต็มริมฝีปากก่อน <laughs> มาค่ะพร้อมดวบ <laughs> อีผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจริงก็ทาริมฝีปากไปนะคะมันก็จะแบบทำให้แบบไม่ตกร่องนุ่มชุ่มชื้นอะไรที่มันแห้งๆก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบทาลิป matte นะคะแล้วแบบปากมันชอบลอกลิปมันแห้งอะไรเงี้ยเออก็ใช้ตัวเนี้ยทาได้แล้วค่อยทาลิป matte ก็ช่วยให้แบบลิปอยู่นานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปากไม่ลอกด้วยสำหรับเสาร์อาทิตย์ใครว่างๆอยู่บ้านอยากจะสครับริมฝีปากก็เอาอันนี้ไปผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็มาถูๆๆๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะสครับเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกแล้วก็ให้ริมฝีปากเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้นางได้รับรางวัลจากนิตยสาร Clio และ Marie Claire ว่าเป็น the best multi purpose balm นะคะคือแบบเป็นอีกหนึ่ง item ที่สาวๆก็ควรพกนะแล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้แค่ทาตรงที่แห้งได้อย่างเดียวนะใครที่แบบเป็นผื่นคันอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้นะคะหรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ยที่แบบแพ้ผื่นผ้าอ้อมอะไรเงี้ยเออก็ทาได้เช่นกันเพราะว่าตัวนี้เขามาจากธรรมชาติไม่มีปิโตรเลียมเจลลี่ไม่มีปิโตรเลียมแว็กไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยอันนี้ก็ได้มาจากวัตสันนะคะราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทรู้สึกตอนนี้จะเหลือโปรสองร้อยกว่าบาทเออก็ไม่แน่ใจยังไงก็ไปลองดูได้ที่วัตสันบูธหรือว่าจะเข้าไปดูเพิ่มเติมที่แฟนเพจนะคะ Puff guin Thailand ค่ะอืม จริงๆนี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ด้วยความแบบนั่นนี่นะตำมาแล้วก็สักหน่อยคือแบบช็อตที่เขานัดเจอกันวันแรกจำได้ใช่ไหมที่แบบเจอแล้วก็สวนกันนั่นแหละที่ทาลิปในลิปก็ใช้เป็น Laneige สีเบอร์หก pinkstep นะคะก็หน้าตาจะเป็นแบบเลื่อนเลื่อนลงกดกดลงมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็น two tone พอทาเสร็จแล้วเราก็จะพร้อมไปออกเดทไปดูหนังที่ไม่ได้ดูสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็ทาปากเสร็จแล้วก็เอาผมหน้าม้าลงมาโอ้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 โมโมโมโอ้ ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่นะโอเคแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวทำผมแป๊บนึง ตาดานเสร็จแล้วค่ะลุคหมอคังนะคะก็สำหรับน้องๆแฟนๆเพจที่เรียกร้องกันเข้ามานะทำให้แล้วนะลุคนี้คือเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าใสๆนะคะหรือว่าจะเป็นหมอพยาบาลอะไรเงี้ยเออต้องการความแบบใสๆงานเบาๆสะอาดสะอาดเรียบๆอะไรเงี้ยถูกสุขอนามัยนะคะก็ลุคนี้เลยนะคะก็เก็บหนังยางไว้ไว้ให้กัปตันยูรัดผมให้ แม้ว่าจะเป็นบางอย่างที่คุณทำได้เองแต่คนรักกันก็อยากทำให้ กรี๊ด จิกหมอนนอนฟินอยู่มันไม่มีหรอกผู้ชายแบบนั้นตอน นี่ถ้าใครรู้ว่ามาไทยบอกด้วยนะจะโผล่หัวไปสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายคำซานิดา
여기 계시면 안 돼요. 저쪽 가서 기다리세요.
아, 잠깐.
빨리요.
สีมาบิวไล่ได้อีกผสมกันเข้าไปไม่ต้องกลัวทาไปเลยสวยก็หน้าเราไม่สวยก็หน้าเราไม่สวยก็แค่ไม่ต้องออกไปไหนล้างหน้าแต่งใหม่ <laughs> แค่นั้นเอง